สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากล่าวถึง การเปรียบเทียบการเปรียบเทียบของคำคุณศัพท์ในภาษาเยอรมันนั่นเองนะครับ ก็คือ die Komparation หรือหรือ die Steigerung นั่นเองนะครับ ช่องที่หนึ่งเราจะ เอ่อเรียกชั้นนี้ว่าขั้นนี้ว่าเป็นชั้นชี้แจงธรรมดา ส่วน zweite Stufe ก็คือ comparative ขั้นที่สองก็คือขั้นเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ ส่วนขั้นที่สามก็คือขั้น superlative ก็คือขั้นสูงสุด เรามาดูตัวอย่างที่เขายกยกตัวอย่างให้กันเลยนะครับ หนึ่ง เอ die Eisenbahn die Eisenbahn นี่เป็นเพศเมียนะครับ เป็นเพศผู้หญิง เลยใช้คำว่า die คำคำนำหน้า article คำนำหน้าก็เลยใช้ die Die Eisenbahn ist เห็นไหมครับ วงเล็บ fährt มาจาก fahren นั่นเองนะครับ Die Eisenbahn ist และคำคุณศัพท์ที่เขายกตัวอย่างให้ก็คือ schnell ก็คือเร็วนะครับ ช่องที่สองเร็วกว่าก็คือ schneller เห็นไหมครับ ช่องที่สาม am schnellsten schnell schneller am schnellsten เรามาดูตรงนี้นะครับ เราจะใช้คำคุณศัพท์ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยคำนาม รูปประโยคจะจะแต่งได้ยังไง Der schnelle Zug Der schnellere Zug Der schnellste Zug ความหมายคืออะไร Der schnelle Zug ก็คือรถไฟที่เอ่อที่เร็วขบวนหนึ่ง Schnellere Zug ก็คือรถไฟที่เร็วกว่าขบวนหนึ่ง เร็วกว่าอีกอีกขบวนนั่นเองนะครับ Der schnellste Zug ก็คือขบวนที่เร็วที่สุดนั่นเอง งงไหมครับ ต่อไปมาดูข้อสอง Das Geschäft ist gut Gut คือดี Besser ดีกว่า Am besten ดีที่สุด เห็นไหมครับ เรามาดูตรงข้อ B Das Gute Das Bessere Das Beste Geschäft นั่นหมายความว่า เออร้านค้าที่ดีร้านหนึ่ง ร้านที่ดีกว่า ร้านค้าที่ดีกว่าเจ้าหนึ่ง แล้วก็ร้านค้าที่ดีที่สุดเจ้าหนึ่ง เห็นไหมครับ ต่อไปข้อที่สาม Die Arbeit ist คำคุณศัพท์ groß größer am größten ตัวนี้มันเหมือนตัว B นะครับ เราจะเรียกตัวนี้ว่า scharfes S นะครับ ซึ่งเราจะแทนใช้ double S แทนก็ได้นะครับ Doppel S heißt es นะครับ ต่อไปตรงข้อ B ที่เขากำหนดให้คือ die große die größere und die größte Arbeit เห็นไหมครับ งาน งานชิ้นใหญ่ งานชิ้นที่ใหญ่กว่า งานชิ้นที่ใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งอ่าต่อไปข้อสี่ Der Baum ist hoch คือสูง ข้อที่สอง höher เป็นแปลว่าดีเอ่อสูงกว่านะครับ am höchsten นี่ก็เป็นข้อยกเว้นของคำว่า hoch ก็เหมือนกับคำว่า gut แล้วก็แยกมาเป็น besser นั่นเองนะครับ hoch แปลว่าสูง höher สูงกว่า am höchsten สูงที่สุด ต่อไปเรามาดูข้อ B สี่ B Der hohe Baum der höhere Baum der höchste Baum ก็คือต้นไม้ต้นที่สูงต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นที่สูงกว่าต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นไม้ต้นที่สูงที่สุดต้นหนึ่งนั่นเอง ข้อห้า A Die Haltestelle ist ป้ายจอดรถเป็นอะไร Nah แปลว่าใกล้ näher ใกล้กว่า am nächsten ก็คือใกล้ที่สุดก็คืออันต่อไปนั่นเอง ต่อไป die nahe die nähere แล้วก็ die nächste Haltestelle ก็คืออันที่ใกล้ อันที่ใกล้กว่า อันที่ใกล้ที่สุดนั่นเอง ป้ายจอดรถ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองฝึกกันดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ